วันนี้ผมกับแฟนได้กลับมาเล่นด่านที่พวกเราได้เจอเป็นครั้งแรก หากใครยังจำได้นะครับ แดนชำระบาปเนี่ยด่านที่เพิ่งเอากลับเข้ามาใหม่เนี่ยผมเนี่ยได้เจอกับแฟนครั้งแรกในด่านนี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมได้เลิกกับพี่กี้ไปนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยดันมาสุ่มเจอกันในเกมนะครับทุกคนจนสุดท้ายเนี่ยเราได้สานสัมพันธ์กันและแต่งงานมีลูกกันจนเหมือนทุกวันนี้นะครับ เรามาลองดูกันว่าวันนี้เนี่ยถ้าพวกเราได้กลับมาเล่นด่านนี้กันอีกครั้งเนี่ยพวกเราเนี่ยจะเอาแชมป์ได้หรือเปล่า เอาเป็นว่านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจพวกเราด้วยไปรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน เอาเลยละกัน เอ้ยหรือว่ารอบนี้จะเอาแรงยังไงถ้าเอาแรงเดี๋ยวเลี้ยว
เล่นธรรมดาเล่นธรรมดา สองตัว
โฮ่สองตัวเองเหรอ พี่มากับแฟนพี่ ฉลามคู่สู้เมีย ระวังนะบ้านนี้น่าจะ
แกมันลงกับแกมันลงกับแก
มาเหอะวะ ไปแล้วหนึ่ง
ตัวหนึ่งลงอยู่ข้างเขาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านนี้บ้านนี้พี่นะ
บ้านไหน
บ้านเขาอยู่เนี่ย
เอ้ยหนุ่มเอ้ยแฟนพี่มันล็อกอยู่น้อง
อ้าว อ้าว อะไรเนี่ย
อะไรเหรอ
จะเปลี่ยนเอาสักปืน เดี๋ยวก็กลับมาเปลี่ยนอีกนะงง
ขอฟาร์มบ้านนี้ให้อิ่มหนำสำราญก่อนละกัน
แกหน้าจอเขาล็อกอีกแล้วเลื่อนไม่ไป
ถึงเรื่องไม่ไปแต่อย่าเปลี่ยนใจไปรักคนอื่นก็พอจ้ะคนสวย
จริงเหรอจ๊ะ
จริงจ้ะ วันนี้ต้องส่งการบ้านไหมจ๊ะ
วันนี้ชาร์จแบตหรือเปล่า
เฮ้ยพูดอะไรเนี่ย
ไม่
เอ้ยแกรู้ไหมว่าด่านเนี้ยเป็นด่านที่เขาเจอแกตอนสุ่มเจอครั้งแรกจำได้ไหม
อ๋อจำได้ละ
อืมที่เขาสุ่มเจอแกแบบบังเอิญบังเอิญอะแหม
จำได้ละ
ตอนนั้นเธอไม่รู้ด้วยว่าเป็นฉันน่ะก็เธอแบบมีใจให้ฉันก่อนหน้านี้คิดถึงฉันตลอดเวลาใช่ไหม
ไม่
เอ้า
ที่รักมีคน
ตรงไหน
มาสิมานี่ฝั่งหน้าเขา ฉลามไม่ชอบงับคุณ
ผมชอบคุณนะครับ
นี่ไงมีคนนี่ไง
ไหน
ไปไหนแล้ววะ
ไหน
บ้านอยู่ข้างล่างเมื่อกี้
นู่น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 
มีตัวหนึ่งแดง
นู่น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 
ๆบ้านบ้านเหลืองๆเนี่ยเพิ่งลง ซ้ายมือ แกมีตีนขึ้นแล้ว อีกตัวหนึ่ง แกมีคนมา มีคนมา พอแกโดนหัวไปแล้ว สวย
Thanks.
ตายสิวะ
<laughs>
นี่เขามีอะไรให้นี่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 แต่มันต้องเดินมาตรงนี้ลงไปแล้วเขาจะวางกับระเบิด
ทำอะไร
เพิ่งตายเมื่อกี้ไงมันก็ต้องแบบลงมาเพื่อนชุบอะไรอย่างงี้ไงเก็ตปะ
อืม
<laughs> ระเบิดกับระเบิดเฮ้ยมันเมืองแห่งกับระเบิดจะชัดเลย <laughs> อุ้ยคิดถึงด่านนี้จังเลยด่านที่ทำให้ผมกับพี่กี้เนี่ยได้กลับมารักกันได้แต่งงานมีลูกมีเต้ากันก็เพราะด่านนี้แหละ
อืม
เฮ้ยอะไรสีแดงๆ
ซื้อปากกาแดง แดง
ปั๊บปั๊บปั๊บ พี่กี้เลือกสกาแดงผมเลือก เอ็ม โฟร์ แดงเฮ้ย จงใจตรงกัน ใจตรงกันในที่นี้หมายถึงว่าเราสองคนเลือกได้ตรงใจแบบมีประโยชน์ที่สุดนะครับเอ้ยแกแกเพิ่งกลับมาเล่นนะแกจะมาเดินนำเขาได้ไงเราเขาต้องเดินนำดิแผนน่ะแผนน่ะ
แกไปตรงนี้เลยกัน <laughs> อ่าเดนตีโอ้ยมีคนเหยียบไปวอนู่นไกลมากเลย
นู่นนู่นนู่นไปเอาไอ้ดอกเดือนนู่นน่ะ เล่นเก็บแรงนี่ผมไม่เดินแล้วถ้าผมได้ขนาดเนี้ย
ถ้าเราเล่นเก็บแรงได้ปืนอะไร
ตะในอะดิไม่เอาดีกว่า อุ้ยมีคนอะไรติดติดเหมือนโดนระเบิด
ใช่ไหมเออใช่ตรงบ้านนั้นแหละ
เมื่อกี้
ที่เดิมหรือเปล่า
เป็นแสงแฉกๆมาไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
แวบหนึ่งเหรอแวบเดียวนั่นไง
นั่นไงแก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 มัน
หัวลั่นดิลั่นดิลั่นไปดิลั่นไปดิลั่นไปดิ
ตัวเดียว
ชิปไอวอล
ไม่มีไอวอลนี่ไงเห็นไหมสี่ร้อยชีไอวอลซื้อได้สีฟ้าฟ้าอะ
อ่ะซื้อละ อยู่ฝั่งสนามกอล์ฟหมดเลยว่ะแต่เราข้ามไปช้าเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่เราจะโดนยิงตายแต่ถ้าเราข้ามไปเร็วเนี่ยสนามตรงนั้นมันโล่งมันจะปะทะเยอะไป
ข้ามไปเลยใช่อ๋ออยู่ฝั่งโน้นแน่เลยวง
เฮ้ยแกคน จ่อยวอลเลย
ไม่แตกทีละ แค่ซ้ายเข้ามา แกไม่ล้ม
เอ
ไม่ตายเลยนะเฮียละ
อ เอ็งไม่รู้จักเมียหลามเราวะ
แกเขาอยากซื้อชิปเขาลืมซื้อชิปจะได้สองเวลสาม ข้ามไปฝั่งนู้นเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 มานี่มานี่
มีชิปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้ามไปก็ได้ข้ามไปถูกถูกที่หน่อย ต้องดันสุดไปลงน้ำนิดนึงไม่เป็นไรปึ๊บ
ไปไหนอ่ะ
ไปตรงที่มันมีที่หลบไงเผื่อมันมีตัวไง
แกมีรถมาพอดีเลย
ติดมาเลยดิ
รถมันจอด
ติดมาติดมา มาเล่นแถว
รถมันจอดตรงที่เราไอ้นั่นเลย
เล่นบ้านนี้เล่นบ้านนี้
เราดีดอะ
โอเค อ่าเดินขึ้นล้อขอบขาวไป มานี้ดิครั้งนี้ดิเดี๋ยวมันยิงมาฝั่งนู้นแกเราหลบไงอ่ะ แกมีไอ้ว่ากี่ลูก
เขามีเยอะเขามีเครื่องผลิตไอวอลมีแปะ
ขอขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยตู้ตู้
ยังจะขออีกเหรอตัวเองมีตั้งเยอะ
เขาไม่เห็นมันจะผลิตเลยเนี่ยชิปไอวอล
ไม่มีไอวอลนี่ไงเห็นไหมสี่ร้อยชิปไอวอลซื้อได้สีฟ้าฟ้า
อ่ะซื้อละ มันไม่เห็นผลิตให้เขาเลย
แกลองโยนไอวอลออกดิ
อ๋อเอาผมไม่มีชิปนี่หว่า <laughs> มั่วจัด
แกก็ซื้อสิ
มั่วจัด ไม่มีมันไม่มีที่ซื้อแล้ว เล่นใต้สะพานนี้ได้นะนี่เล่นเนินนี้ นี่นี่เล่นเนินนี้ได้
พบศัตรูแล้ว
เล่นได้อยู่
มีคนมีคน ทำไมแกไม่เอาเก็บเสียงเลยอ่ะมันจะได้ไม่รู้ไง เจ็บมากที่รักไม่ตาย
จ่อยจ่อดิไม่จ่อโคโน่โอเคสวยเล่นนี่อ่ะเล่นนี่ได้ได้เล่นได้ได้ ชิวชิวชิวแต่มันก็ต้องวิ่ง
เราวิ่งไหม
เราเล่นได้มันวิ่งโล่งไงแต่เราล้อได้เนี่ยเราล้อไปทางขวานี่ได้แต่มันวิ่งโล่งเราได้แล้วตีหนึ่งจะได้กันทางเดียวเดี๋ยวเผื่อทางนู้นเข้าเพราะจริงๆเนี่ยรายการ King of Gamer Free Fire รอบหน้านี้ต้องเอาผมไปแล้วเนี่ย <laughs> ระวังนะตัวมาจากหลังหมอกเนี่ยเผื่อมี
มันออกไปแล้ว
มันออกไปข้างหลังมันก็ต้องวิ่งอยู่ดี เราวิ่งขวาเนี่ยได้
ข้างๆเรามีตัวตั้งไอวอลอยู่เห็นไหม
อืม เดี๋ยวเอาไม่เอาแม่งกัน
ล้มตัวหนึ่งที่รักข้างไอวอลมีคนโดดมาเหรอ มันวิ่งไปชุบเพื่อนมาแล้ว เจ็บแล้วที่รัก แกได้ไอวอลปะมันเด้งไปหาตัวแก
มันอยู่ใส
ได้คนยิงเขา
เอ้า
อ่ะ
ล้มหนึ่ง
ตัวหนึ่งหลังวิ่งไปแล้ว ได้ไอวอลเขาเจาะนะ
เฮ้ย เดี๋ยวตัวตัวเหรอวะ ตาย ฮ่าฮ่า
เหลืออ้าว ว้า
นี่สินะ คู่หูฉลามคู่น่ะ โหดอย่างนี้นี่เอง
<laughs>
โหดอย่างนี้นี่เอง <laughs> คู่ผัวเมียฉลามคู่แห่งเกม Free Fire ไงนี่ขึ้น Master ห้าพันเก้า